ปรากฏการณ์ TACO Trump คืออะไร คือปรากฏการณ์ที่สื่อมวลชนสหรัฐ และชาวอเมริกันบางส่วน วิพากษ์วิจารณ์ท่าทีผู้นำสหรัฐ หรือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง TACO ย่อมาจากตัวแรกของ Trump always chickens out โดยสื่อมวลชนสหรัฐและชาวอเมริกันบางส่วน หมายถึงพฤติกรรมของผู้นำสหรัฐที่ขี้ขลาด เพราะใช้วิธีการข่มขู่ประเทศคู่ค้า สลับกับขยายเวลาการใช้มาตรการดังกล่าวออกไป รวมทั้งเปลี่ยนใจมากกว่า 28 ครั้ง ตั้งแต่ประกาศนโยบายนี้เมื่อเมษายน 2568 ซึ่งทำให้ทั่วโลกสับสน และไม่เชื่อมั่นต่อทิศทางการดำเนินยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจและการค้าของสหรัฐ รวมทั้งอาจทำให้สหรัฐสูญเสียความน่าเชื่อถือในการเจรจาการค้ากับต่างประเทศ เริ่มตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเลื่อนกำหนดการใช้มาตรการภาษีออกไปอีก 90 วัน อย่างกระทันหัน และเมื่อกลางพฤษภาคม 2568 ยอมปรับลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนจาก80%เป็น30%เพราะจีนจะตอบโต้สหรัฐในอัตราที่เท่าเทียมกัน ในห้วงปลายพฤษภาคม 2568 ยังเลื่อนกำหนดการขึ้นภาษีนำเข้าต่อสหภาพยุโรปออกไปเรื่อยๆ โดยอ้างว่ายังอยู่ในระหว่างการเจรจา เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ชาวอเมริกันเห็นว่าเป็นเทคนิคการบังคับให้ต่างประเทศเข้าไปเจรจากับสหรัฐเพื่อให้โอกาสสหรัฐต่อรองผลประโยชน์ทั้งในมิติการค้าและความมั่นคงอื่นๆ แต่ขณะเดียวกันประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสำคัญๆได้ ตลอดจนยังไม่สามารถบังคับใช้มาตรการดังกล่าวได้จริง ทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐปฏิเสธพฤติกรรมและปรากฏการณ์TACO Trump โดยยืนยันว่ารัฐบาลสหรัฐไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป้าหมายการปกป้องผลประโยชน์ด้านการค้าของสหรัฐและชาวอเมริกัน และไม่เคยผ่อนปรนให้ประเทศคู่ค้าที่มีนโยบายไม่เป็นธรรมต่อสหรัฐ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.